สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะกับรายการบ้านเธอก็บ้านฉันนะคะในวันนี้เราอยู่กันที่บ้านคลองน้อยค่ะอยู่ที่แหลมใหญ่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะเมืองแม่กลองแห่งนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับการจัดการทรัพยากรน้ำให้เราเรียนรู้มากมายเลยทีเดียวค่ะเช่นเดียวกับในที่อื่นๆนะคะเรื่องราวของทรัพยากรน้ำซึ่งเป็นสายธารแห่งชีวิตกำลังมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจากกระแสการพัฒนาที่หลากหลายถาโถมเข้ามาในทุกพื้นที่เลยทีเดียวค่ะ ชุมชนลุ่มน้ำแม่กลองในแถบถิ่นอัมพวาพื้นที่สวนที่เหลืออยู่ไม่มากแล้วและกำลังถูกรุกคืบด้วยกระแสการพัฒนาทำให้ชาวสวนแม่กลองตื่นตัวเพื่อดำรงรักษาสายน้ำแห่งชีวิตของพวกเขาไว้เกิดเป็นเครือข่ายประชาคมคนรักแม่กลองขึ้นเพื่อช่วยกันติดตามความเป็นไปและวางแผนการจัดการชุมชนด้วยคนในบ้านของตนเองค่ะ ชาวบ้านเองมีการพูดคุยกันไหมคะว่าสภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนไปแบบนี้เนี่ยค่ะเราจะทำยังไงเราจะฟื้นฟูระบบน้ำยังไงฟื้นฟูธรรมชาติยังไงให้เราสามารถหากินได้ต่อไปอะค่ะ
อ๋อเมื่อก่อนก็คือทางอบต.ก็คือว่ามานั่ง การกัดเซาะนะครับก็เข้ามานั่งก็มานั่งปรึกษาหารือว่าทำยังไงให้อย่าให้ทรัพยากรธรรมชาติ หรือสิ่งแวดล้อมจะดีก็คือว่าชาวบ้านก็มองเห็นว่า ต้องมีการช่วยกันปลูกป่าครับป่านี่สำคัญมากครับ
อืม ค่ะป่าชายเลนอะไรเงี้ย
ป่าชายเลนครับเป็นที่อยู่อาศัยของตัวอ่อนนะครับ
อืมค่ะ
เพราะเดี๋ยวนี้ป่ามันชักน้อยลงแล้วก็ ที่อยู่ของสัตว์อ่อนมันไม่ค่อยมีที่อยู่อาศัยครับ
อ๋อค่ะก็เป็นความพยายามที่จะช่วยกันฟื้นฟูธรรมชาติให้กลับมาเหมือนเดิมนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะเอาละค่ะนี่ก็คือเรื่องราวของที่แหลมใหญ่นะคะแม้ว่าชาวบ้านจะอยู่กับวิถีชีวิตทำประมงมาอย่างยาวนานเนาะค่ะตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษแต่ทุกวันนี้ค่ะเมื่อสภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไปนะคะก็หากินกันลำบากขึ้นค่ะเช่นเดียวกันนะคะเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นในถิ่นที่อื่นๆด้วยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ทะเลสาบสงขลาค่ะก็ถือว่าเป็นชุมชนคนประมงแหล่งใหญ่แห่งหนึ่งเหมือนกันนะคะที่นั่นเองก็ได้มีแผนแม่บทค่ะในเรื่องของการคุ้มครองเขตเพื่อที่จะรักษาฟื้นฟูเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลด้วยนะคะช่วงนี้ไปติดตามค่ะ
ทะเลสาบสงขลามันมีคุณค่าที่สำคัญก็คือมันเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำเราเรียกว่าแรมซาไซต์คือไอ้พื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระหว่างประเทศเนี่ยมันมีความหลากหลายทางพืช แล้วก็มีสัตว์น้ำมีความหลากหลายแล้วก็มีเป็นที่อยู่ของนกน้ำนกประจำถิ่นบ้างนกอพยพบ้างซึ่งมันเป็นเอกลักษณ์ซึ่งไม่มีที่ไหนมามีมันอย่างนี้ มันก็มีความสำคัญคล้ายๆไปเป็นมรดกโลกเป็นชื่อเสียงของประเทศเพียงแต่ว่าไอ้พื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระหว่างประเทศแรมซาไซต์เนี่ยมันคล้ายๆเป็นมรดกโลกทางด้านสิ่งแวดล้อม มันก็เป็นชื่อเสียงของประเทศเนี่ยครับ
เพราะว่าน้ำมันไม่ ขึ้นลงไม่คลองงั้น ถึงมันทำให้น้ำมันตื้นเขินขึ้นมา
หากเปรียบเทียบทะเลสาบสงขลาจากอดีตสู่ปัจจุบันเฉกเช่นหนึ่งชีวิต ทะเลสาบแห่งนี้ก็เป็นชีวิตที่ผ่านร้อน ผ่านหนาว ผ่านสุขทุกข์ และเป็นชีวิตที่รับใช้ผู้คนมาเนิ่นนาน มาถึงวันนี้ทะเลสาบสงขลาจึงเหมือนดั่งชีวิตที่อ่อนล้า ถูกโรคร้ายรุมซัดกระหน่ำ รอการเยียวยาเพื่อรักษาลมหายใจ
เป็นทั้งแหล่งทรัพยากรธรรมชาติ เป็นแหล่งที่มีกุ้งรสอร่อยที่สุดในโลก เป็นแหล่งที่มีพันธุ์ปลา ชุกชุมนะเป็นดินอุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งปลูกข้าว เพราะนั้นโดยภาพรวมแล้วก็คือ ทะเลสาบสงขลาเป็นชุมทางอารยธรรม เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจค้าขายแลกเปลี่ยน เป็นเส้นทางคมนาคมหลัก ของคนในแถบนี้
ผู้คนกว่า 1,500,000 คนในจังหวัดสงขลา พัทลุงและนครศรีธรรมราช มีวิถีชีวิตที่ผูกพันกับทะเลสาบสงขลา ทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีลักษณะพิเศษเป็นทะเลสาบสามน้ำ มีทั้งน้ำเค็ม น้ำจืดและน้ำกร่อย อุดมสมบูรณ์ด้วยสัตว์น้ำนานาพันธุ์ และยังเป็นแหล่งน้ำในแปลงเกษตรของผู้คนรอบทะเลสาบ ที่กินเนื้อที่กว้างถึง 3.5 ล้านไร่
สมมติว่าปลากระบอกเนี่ยนะเมื่อก่อนเนี่ยเยอะตาม ตาลิ่งนี้แต่ตอนนี้ น้อย
ปัจจุบันทะเลสาบสงขลามีสภาพตื้นเขินโดยเฉพาะบริเวณร่องน้ำและลำคลองสายสำคัญ ทั้งทะเลน้อย คูขุดและปากรอ สภาพดังกล่าวส่งผลให้พันธุ์สัตว์น้ำลดลง เนื่องจากน้ำทะเลที่ร้อนขึ้นในช่วงหน้าแล้ง และมีน้ำเค็มหนุนเข้ามาแทนที่ทำให้สัตว์น้ำที่อาศัยในน้ำกร่อยดำรงอยู่ไม่ได้ อีกทั้งการขยายตัวทางเศรษฐกิจ ทั้งโรงงานอุตสาหกรรม และกิจกรรมของมนุษย์ที่เกิดมากมายรอบทะเลสาบส่งผลให้เกิดการปล่อยน้ำเสีย ยิ่งซ้ำเติมทะเลสาบสงขลาให้วิกฤตมากขึ้น
ปัญหาก็คือว่าพื้นที่น้ำเนี่ยมันลดลง พื้นที่น้ำที่ลดลงเนี่ยก็มาจากสาเหตุหลายประการนะก็เกิดจากการตื้นเขินบ้างดินพังทลายทางต้นน้ำ แล้วก็เป็นความตื้นเขินที่เกิดจากพืชน้ำที่มันขยายตัวไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย อันนั้นประการหนึ่ง อีกประการหนึ่งก็คือน้ำเสีย คือ มันเป็นแหล่งน้ำเนี่ยแหล่งน้ำลดลงแล้วน้ำก็ยังเสียอีกก็เลยต้องดูแลรักษา นี่กฎหมายที่มีอยู่ทุกวันเนี่ย แล้วก็หน่วยงานที่มีอยู่ทุกวันเนี่ย กฎหมายที่เขาใช้อยู่ก็พวก พระราชบัญญัติป่าไม้ พระราชบัญญัติสงวนรักษาพันธุ์สัตว์อะไรพวกนี้ พระราชบัญญัติประมง กฎหมายที่มีอยู่เนี่ยมันไม่สามารถจะ แก้ปัญหาได้ นะที่มันแก้ปัญหาไม่ได้ก็เพราะว่า กฎหมายเหล่านี้เนี่ยมันมีพื้นที่บังคับใช้กฎหมายเนี่ยค่อนข้างจะจำกัดประมงก็อยู่แต่ในน้ำ ป่าไม้ก็อยู่บนบกทีนี้ปัญหาสิ่งแวดล้อมมันทั้งบนบกและในน้ำจะทำยังไง และอย่างกำลังคนก็ไม่พอของพวกป่าไม้พวกประมง ก็เลยมี การคิดว่าน่าจะมีเครื่องมือตัวใหม่ เพื่อจะแก้ไขปัญหาเครื่องมือตัวใหม่ตรงนี้ก็คือการประกาศเขตพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อม
ค่ะที่เราเห็นอยู่นี้นะคะเป็นทุ่นๆแบบนี้เนี่ยมีประโยชน์
อ๋อกันคลื่นครับกันคลื่นตบตลิ่งตลิ่งมันจะพังครับ กันคลื่นครับ
ค่ะ ค่ะก็เป็นวิธีการที่ชาวบ้านทำกันเองใช่ไหมคะ
ครับผม
ง่ายๆเลยนะคะก็เอาเศษวัสดุที่มีอยู่นี่แหละมากันไว้ไม่ต้องทำแนวอะไรมากมาย
ครับ ครับ
นะคะนี่ก็เป็นวิธีการค่ะที่จะดูแลจัดการอย่างไรให้อยู่ร่วมกับธรรมชาติของสายน้ำได้นะคะส่วนที่บ้านห้วยโกค่ะที่จังหวัดเชียงใหม่ก็เช่นเดียวกันค่ะชาวบ้านที่นั่นได้มีการดูแลซ่อมแซมฝายนะคะเพื่อให้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับสายน้ำค่ะ
เช้าวันนี้ที่ลานอเนกประสงค์ของบ้านห้วยโกคลาคล่ำไปด้วยชาวบ้าน ทั้งผู้ใหญ่ วัยรุ่น และเด็กๆค่ะ ซึ่งภารกิจสำคัญในวันนี้ก็คือการซ่อมแซมฝายชะลอน้ำในเขตป่าของชุมชน
ครับสิ่งที่ท่านเห็นนะครับ ตอนนี้คือชาวบ้านแบ่งกลุ่มกันครับ มีทั้งเด็กนักเรียนผู้ปกครองรวมกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะไปดูตรงนั้นว่าเขาทำอะไรกันครับที่ฝายนะครับ
บ้านห้วยโกเป็นหมู่บ้านอาคา ตั้งอยู่กลางหุบเขาฝั่งตะวันออกของลำน้ำแม่ปิง ในเขตตำบลเชียงดาว อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่นะคะ คล้ายกันกับชุมชนบนพื้นที่สูงทั่วไปค่ะ ก็คือการทำการเกษตร โดยอาศัยน้ำฝน ส่วนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคนั้น ได้พึ่งพาลำห้วยสายเล็กๆ ที่ชื่อว่าลำห้วยโก ซึ่งได้หล่อเลี้ยงชาวบ้าน 7 ชุมชน ก่อนที่จะไหลลงสู่ลำน้ำแม่ปิง ที่บ้านแม่เตาะตำบลเชียงดาว อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ หากจะย้อนหลังไปเมื่อประมาณ 10-15 ปีก่อนนั้นลำห้วยโก ซึ่งเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ของทั้ง 7 ชุมชนเคยผ่านช่วงวิกฤตและถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับทุกคนค่ะ การขยายตัวของพืชเศรษฐกิจเกิดขึ้นอย่างกว้างขวางในพื้นที่ภาคเหนือรวมไปถึงชุมชนที่นี่ด้วยซึ่งทำให้ปริมาณน้ำในลำห้วยโกนั้นลดลงเกิดความเดือดร้อนตลอดลำน้ำเพราะว่าชาวบ้านขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภค
ชาวบ้านนี่ก็ต้องไปตัดเองพูดเชียงดาวนั่นแหละมาไกลครับ แล้ว10 กิโลเนี่ยเขาก็ไปตัดน้ำมาแล้วก็ชาวบ้านก็เจ๋คนนี้นี่หน่อยคนละหน่อยนี่ก็เวลาเขาไปซักผ้าอย่างนี้นะ เวลาไปกินก็ลงหมูเขาไอ้ลูกอบตมาส่งแล้วก็ชาวบ้านเทใส่คนละน้อยคนละน้อยแล้วก็แบ่งกันกิน
จากปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นทำให้เยาวชนบ้านห้วยโกกลุ่มหนึ่งซึ่งเคยร่วมกิจกรรมกับการจัดการทรัพยากรจากเครือข่ายป่าชุมชนอำเภอเชียงดาวได้นำเอาแนวทางและประสบการณ์ที่ได้จากการเรียนรู้มาประยุกต์ใช้เพื่อแก้ไขปัญหาในชุมชนของตัวเองค่ะ
แล้วก็ไปดูว่าเขาจัดกันเนี่ยเขาจัดกันยังไงเขาทำแนวกันไฟยังไง เขาอนุรักษ์ป่าส่วนไหน แล้วป่าที่ใช้สอยของเขาเป็นยังไงพอเราไปศึกษาดูงานแล้วเราก็กลับมาปรับใช้กับหมู่บ้านเยาวชนเนี่ยจะเป็นคนไปชักชวน พ่อแม่เนี่ยพอเราเป็นลูกหลานเรามาชักชวนพ่อแม่ญาติพี่น้อง
ในปี 2548 เยาวชนบ้านห้วยโก ได้จัดตั้งกลุ่มที่ชื่อว่าเยาวชนอาสาพัฒนาแหล่งน้ำขึ้นเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งโดยการสร้างฝายชะลอน้ำหรือที่เรียกกันติดปากว่าฝายแมว ซึ่งปกติแล้วชาวบ้านจะลงมือทำฝายในช่วงปิดเทอมหน้าร้อนเพื่อที่จะให้เด็กๆได้เข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมหน้าค่ะ แต่ว่าในบางครั้งถ้าหากฝายเกิดชำรุดในหน้าฝนก็ต้องระดมกำลังมาช่วยกันซ่อมแซมอย่างเช่นในวันนี้ค่ะ
คือเราอยากให้เด็กมีส่วนร่วมในตั้งแต่แรกจนจบ เด็กตัวเล็กๆถึงแม้เขาอาจจะทำงานบ่ได้เหมือนคนโตนะครับ แต่อย่างน้อยก็ให้เขาเรียนรู้แต่ตัวเล็กๆช่วยถือกระสอบ แล้วก็เรียนรู้จากการที่เห็นผู้ใหญ่เขาทำ แล้วก็เติบโตมาเนี่ยอาจจะได้มีความรู้ในส่วนนี้ครับ
ฝายของบ้านห้วยโกอยู่ในเขตป่าต้นน้ำซึ่งต้องเดินลัดเลาะลำห้วยและผืนป่าใช้เวลานานประมาณ 45 นาที เมื่อมาถึงก็ไม่รอช้าค่ะ ต่างคนต่างแยกย้ายประจำการ พร้อมกับอาวุธครบมือ แบ่งกลุ่มซ่อมแซมฝายบริเวณนี้ทั้ง 5 จุด ซึ่งชาวบ้านช่วยกันสร้างตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ว่าเกิดชำรุดและมีรูรั่ว ไม่สามารถเก็บกักน้ำได้มากพอค่ะ
คือส่วนที่รับผิดชอบก็คือบางคนก็เปิดปากกระสอบจับดินลงในกระสอบบ้านอะไรบ้านบางคนก็ตัดไม้บ้าน ซึ่งแต่ละคนคือได้มีหน้าที่มอบหมาย
ที่เรากำลังทำเนี่ยมันน้ำมันลวกซึมเราก็เลยจะเอาดินใส่ข้างหน้าเพื่อไม่ให้น้ำมันซึมออกนะครับ น้ำที่ชุมชนเนี่ยมีบริโภคนะครับ แล้วก็ไม่เพียงแต่ชุมชนเท่านั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยมันก็จะมีผลไปถึงพี่น้องที่อยู่ลงไปจากเราอีกทั้งเชียงใหม่ก็ดีที่ไหนก็ดีเนี่ยครับเพราะว่าฝายเนี่ยมันจะช่วยชะลอน้ำแล้วก็ ป่าที่อยู่รอบๆฝายเนี่ยมันก็จะช่วยดูดซับน้ำไว้ แล้วก็มันจะช่วยปล่อยฤดูแล้งให้เรามีน้ำใช้เนี่ยครับมันจะช่วยรักษาความชุ่มชื้นนะครับ ผลพลอยที่ได้ก็คือคนในเมืองก็จะเป็นผลพลอยได้จากสิ่งกิจกรรมที่เราทำนะครับ
กว่าการจัดการน้ำจะประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ ชาวชุมชนห้วยโก ลองผิดลองถูกมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนค่ะ จากการริเริ่มแก้ปัญหาของเยาวชนกลุ่มหนึ่ง ขยายสู่การดึงผู้หลักผู้ใหญ่ คนเฒ่าคนแก่ ตลอดจนเด็กๆ ให้เข้ามามีส่วนร่วม จนทุกวันนี้ปริมาณน้ำในลำน้ำห้วยโก ได้กลับฟื้นคืนมาอีกครั้งค่ะ
ที่เพื่อนๆชวนมาทำอย่างนี้เนี่ยนะคะก็ตอนแรกก็คิดนะคะว่า ควรจะเป็นการ ขุดดินทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะควรจะเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คิดอย่างงี้นะคะแต่พอเรามาเจอตัวเองมาเจอแล้วก็มาทำเองนะคะเราก็จะรู้นะคะยิ่งเราได้มาทำเองลงมือทำเองเนี่ยเราก็จะรู้คุณค่าของน้ำมากขึ้นนะคะ
สิ่งที่เราได้เนี่ยนะครับคือฝายก็ดีอะไรพวกนี้เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าเรา ไม่ได้มองแค่ตรงนี้อย่างเดียวแต่ว่าเรามองถึงการมีส่วนร่วมนะครับการมีส่วนร่วมและความสามัคคีที่มันเกิดขึ้นในชุมชน การทำกิจกรรมเนี่ยถ้าเราไปมุ่งเน้นที่ว่าจ้างชาวบ้านทำเนี่ยความยั่งยืนหรือว่าความมั่นคงเนี่ยหรือว่าความผูกพันกับสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมันจะไม่มีมันชะลุกมันเสียหายก็รู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมันชะลุกเสียหายก็อยากจะไปซ่อมอยากจะไปดูแลซึ่งมันต่างจากที่ไปรับจ้างทำนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยความผูกพันหรือว่า สำนึกการ รักหัวแหงเนี่ยมันจะต่างกัน
ปัจจุบันนี้ชาวอาขาที่บ้านห้วยโก ช่วยกันสร้างฝายมากกว่า 20 จุดตลอดลำห้วย ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยสะท้อนให้เห็นพลังเล็กๆ ที่เริ่มต้นจากเยาวชนเพียงไม่กี่คน ในขณะเดียวกันก็เป็นบทพิสูจน์ว่าชุมชนห้วยโกนั้นสามารถลุกขึ้นมาจัดการน้ำด้วยตนเองอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ค่ะจากที่เมื่อสักครู่นะคะเราเห็นว่าบริเวณชายฝั่งเนี่ยค่ะมีการทำแนวกันคลื่นไว้นะคะซึ่งทำโดยชาวบ้าน
ครับ ชุมชน
ชุมชนนะคะค่ะจริงๆแล้วมีผลอะไรกับบรรดาเนี่ยค่ะป่าชายเลนที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ไหมคะ
คือป่าชายเลนของแหลมใหญ่เนี่ยจริงๆมันค่อนข้างที่จะสมบูรณ์
อืม
ฮะแล้วก็มาเมื่อปีประมาณปี 2520 เศษ
ค่ะ
ก็ มีธุรกิจหนึ่งที่เอาเป็นแรงจูงใจให้ชาวบ้านเนี่ย หักล้างถางพง
อืม
คือตัดป่ากลางเพื่อทำบ่อกุ้ง
อ๋อค่ะทำบ่อเลี้ยงกุ้ง
กุลาฮะ
อืมค่ะ
ทีนี้พอทำบ่อกุ้งไปสักระยะหนึ่งเมื่อประมาณปี 2530 30 กว่า
อืม
ก็ เกิดวิกฤต
ค่ะ
กุ้งตาย
ค่ะ
ฮะเป็นโรค
อืม
ก็เป็นโดยการบริหารจัดการของเจ้าของบ่อเอง
ค่ะ
เลี้ยงแล้ว เวลาทิ้งน้ำทิ้งอะไรเนี่ย <coughs> ตัวเองก็คิดว่า ทิ้งลงทะเลใช่ไหมฮะแต่ไม่ได้คิดว่าพอทิ้งลงคลองแล้วเนี่ยน้ำในคลองก็จะกลับเข้ามาในบ่อเอง
อืม อื
ใช่ไหมฮะ
มค่ะ
การบริหารจัดการตรงนี้มันก็เลยสืบเนื่อง มาถึงปัจจุบันเลี้ยงไม่ได้
เลี้ยงไม่ได้แล้วนะคะ
แล้ว
ค่ะ
ตอนที่เลี้ยงไม่ได้แล้วเนี่ยป่าโกงกางหมดไปแล้ว
อ๋อค่ะ
ป่าโกงกางหมดไปแล้ว
อืม
แล้วก็มา พอป่าหมดมันก็เกิดการกัดเซาะ
เรื่องของปัญหาการกัดเซาะด้วยก็ยิ่งทำให้พื้นที่ป่าโกงกางนั้นล่อยหลอไป
ใช่ ลด
อ๋อค่ะ
ลงแล้วเมื่อก่อนนี้มีการเผาถ่านใช่ไหมฮะก่อนทำบ่อกุ้งเนี่ยมีการเผาถ่าน
ค่ะ อืม
ซึ่งการเผาถ่านเนี่ยตัดไม้โกงกางจริงแต่มันมีการปลูกเสริม
ค่ะ อืม
ตัดไปแล้วก็ปลูกเสริมไปตัดไปปลูกเสริมไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นป่าจึงสมบูรณ์
อืม
แต่มาเมื่อทำบ่อกุ้งเนี่ยจริงๆแล้วคนในชุมชนเองเนี่ย
ตัดแล้วตัดเลย
คือไม่ใช่เจ้าของ
ค่ะเป็นทุนจากข้างนอก
ใช่
อืม
คือเช่าที่ทำพอตัดแล้วเจ้าของที่เดิมก็ไม่ได้มีการปลูกเสริม
เช่าที่ทำ ค่ะ อืม
ตรงนี้ก็เลยกลายเป็น ป่าชายเลนก็เลยลดลง
ค่ะทุกวันนี้ดีขึ้นไหมคะเพราะว่ามองไปก็ยังเห็นความเขียวขจีของป่าชายเลนอยู่เยอะพอสมควร
ถามว่าดีขึ้นไหมยังไม่ดีขึ้นนะครับแต่ว่าค่อนข้างที่จะดีขึ้นไม่
ค่ะ
100% นะพูดง่ายๆใช่ครับ
กำลังอยู่ในช่วงฟื้นฟู อืม
ก็มีการปลูกป่า
ค่ะ
แต่การปลูกป่าของหน่วยงานข้างนอกที่เข้ามาปลูกป่าในชุมชนเราเนี่ยผิดวิธี
อืม
คือใช้ไม้ผิดประเภท
ค่ะ
จริงๆโกงกางมันเป็นป่าชั้นใน
อ๋อค่ะ
เป็นไม้ชั้นในจริงๆไม้ที่รับลมรับคลื่นที่จะเป็นกำแพงธรรมชาติได้ก็คือลำพูแสม
อืม อ๋อ
แต่ว่าพืชพันธุ์ชนิดนี้สองชนิดนี้ค่อนข้างหายากเพาะยาก
ค่ะ
ก็ เอา เอาง่ายอ่ะ
ค่ะ
เอากงกลางมาปลูกพอปลูกแล้วมันก็ไม่ได้ผล
ค่ะก็เช่นเดียวกันนะคะกับที่ลำเซบายค่ะที่จังหวัดยโสธรอีกบ้านหนึ่งนะคะที่มีการฟื้นฟูพื้นที่ทางธรรมชาติป่าบุ่งป่าทามให้กลับมานะคะหลังจากที่มีการใช้พื้นที่เหล่านี้ไปเพื่อการเพาะปลูกพืชเศรษฐกิจค่ะทุกวันนี้ที่นั่นกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ที่น่าสนใจทีเดียวค่ะ
ลำน้ำที่เป็นสาขาของแม่น้ำมูลแห่งนี้ เรียกว่าลำเซบาย มีต้นกำเนิดบริเวณรอยต่อของจังหวัดยโสธร สกลนคร และมุกดาหารค่ะ ป่าทามที่เต็มไปด้วยภูมิปัญญาแห่งการยังชีพ ครั้งหนึ่งเคยถูกทำลายอย่างรุนแรง จากความไม่เข้าใจการอยู่ร่วมกันกับระบบนิเวศที่มีอยู่เดิม กลับเดินหน้ายอมรับชะตากรรมของเกษตรเชิงเดี่ยว สุดท้ายผลที่ได้รับอย่างทันตาก็คือ ทรัพยากรที่นับวันร่อยหลอลง
จาก7 ปีออกโรงเรียนมาถึง33 ปีผมไปอยู่กรุงเทพ กลับมาเนี่ยก็ทุ่งมนก็ยังเป็นทุ่งมนอยู่เหมือนเดิม แนวคิดก็ยังไม่เปลี่ยน ก็คิดว่าจะมีอย่างเดียวคือทำเป็นทำเลเลี้ยงสัตว์แล้วก็ทำนาปรังอะไรทำนองไปเห็นที่อื่นเข้ามาใกล้ๆหลังจากนั้นมาผมมีโอกาสได้ไปอบรมเรื่องสิ่งแวดล้อมนี่แหละ ที่อุบล มหาวิทยาลัยอุบล ไปก็ได้ไป ทราบว่า ป่าทามนะมันมีความสำคัญต่อวิถีชีวิตการเป็นอยู่ของคนอย่างไร ผมก็เลยมานึกถึงว่าเราคิดผิดแล้วที่เราคิดว่าจะทำให้มันเตียนได้คิดได้ว่าโอ้ไม่ควรไปทำลายมันควรเสริมควรแต่งควรเติมมากกว่า เพราะว่าไม้ทุกชนิดที่จะไปปลูกเนี่ยไม้ยุงไม้ยางนี่จะไปปลูกสถานที่อย่างนั้นไม่ได้มันไปสู้กับน้ำท่วมไม่ได้มันต้องเป็นธรรมชาติของมันสู้กับธรรมชาติของมันเอง มาเข้าใจตรงนี้ก็นำพายชาวบ้านได้คิดตรงนี้ขึ้นมาผลที่สุดก็ ชาวบ้านก็ เอาด้วย
เมื่อคนในชุมชนเริ่มเห็นคุณค่าของทรัพยากรในท้องถิ่น วิถีชีวิตที่คนสามารถอยู่ร่วมกับป่าได้ก็กลับคืนมาอีกครั้ง ภูมิปัญญาที่พ่อใหญ่ถ่ายทอดให้กับเยาวชน เปรียบเสมือนการส่งต่อจิตสำนึกด้านการอนุรักษ์ ที่ทำให้เขารู้จักคุณค่าของพืชแต่ละชนิดที่มีอยู่ในป่าทามค่ะ
กล้องนี่มันมักอยู่น้ำน้ำเถอะแทะก็ได้ มันมัก หญ้าซื่อๆบอกบ่แม่นเด้มันเป็นหญ้าไปเสื่อมในร่างกายของเฮามันสิแก้ปลด ของเฮาได้
ส่วนมากมันสิเกิดหม้องใดอะ
ทำไว้เป็น เรื่องที่ดี ให้ติดใจไว้ให้มีความคิดเวลาไป อันนี้ ตัวนี้
เมื่อเรามาทำงานด้วยกระบวนการตัวนี้นะครับปรากฏว่าเนี่ยเราค้นพบว่าเขามีองค์ความรู้เรื่องป่าทามที่ มากมายมหาศาลบางประเด็นบางเรื่องเนี่ยเขาอยู่กับพื้นที่เขาเกิดกับพื้นที่เนี่ยเขาเห็นภาพตัวนี้มันตั้งแต่อดีตทำให้ เราซึ่งเป็นคนภายนอกเนี่ยเข้ามาเนี่ยเราได้เรียนรู้และได้องค์ความรู้จากเขาเข้าไปเผยแพร่จากส่วนนอกและอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเมื่อมีความมั่นใจเขาเห็นจากสังคมภายนอกมากขึ้นเนี่ยเขารู้เองว่าตัวเองมีอะไรในตัวเองแล้วก็จะทำอย่างไรจะสานต่อองค์ความรู้ที่เขามีอยู่เนี่ยไปสู่คนรุ่นใหม่เพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้องค์ความรู้ในเรื่องป่าทามในเรื่องสิ่งแวดล้อมตรงนี้ มันติดอยู่ในเฉพาะคนอายุผู้อาวุโส นะครับทำอย่างไรถึงจะให้ลูกหลาน สืบสานองค์ความรู้ตัวนี้
จากความคิดค่อยๆส่งต่อทางความคิด จากรุ่นสู่รุ่น จากภูมิปัญญาสู่ภูมิปัญญาทำให้ป่าทามแห่งลำน้ำลำเซบาย กลับมาเป็นสายเลือด เป็นชีวิตแห่งการพึ่งตนเอง การสร้างมูลค่าจากคุณค่าที่แท้จริง ที่สามารถทำให้คนอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างยั่งยืน
นี่คือความเป็นไปและความเข้มแข็งของแต่ละบ้านนะคะ ที่มีการเผชิญหน้ากับปัญหาด้วยปัญญาของคนแต่ละบ้านค่ะสำหรับวันนี้รายการบ้านเธอก็บ้านฉันหมดเวลาลงแล้วนะคะ กลับมาพบกับเรื่องราวที่มีความรู้ความคิดในแนวคิดวิถีชีวิตแบบนี้ได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้เราขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆบ้านในการรักษาสายน้ำแห่งชีวิต สวัสดีค่ะ